สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของการทำห้องน้ำบ้านสวน เลยจองที่พักโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เพราะช่างขอเวลาทำงาน 5 วัน ในวันแรก เริ่มจากใช้รถตักดินออกเป็นบ่อกว้าง เพื่อวางบ่อส้วมซึม และบ่อน้ำเสียแยกจากกัน ในวันต่อมาไปซื้อสุขภัณฑ์ ช่างแบ่งคนมาเทพื้นห้องน้ำ เป็นงานเหมาในช่วงโควิด ค่าใช้จ่ายจะลงให้ดูตอนท้ายคลิป ราคาคงแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ในวันที่ 3 เป็นงานปูกระเบื้อง ช่วงนี้ช่างใช้เวลา 1 วัน ในการปูกระเบื้องทั้ง 4 ด้าน ต่อด้วยปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำ งานเลยค่อนข้างช้า วันต่อมา ใส่ช่องระบายอากาศ ติดตั้งโถสุขภัณฑ์ เจาะทางน้ำเข้าออก ติดตั้งหน้าต่างและก๊อกน้ำ และในวันสุดท้าย เก็บงาน กลบบ่อ ต่อน้ำเข้า ติดฝักบัว ปิดฝ้า ใส่อ่างล้างหน้า ติดประตู สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และผู้ชมที่สนใจจะทำห้องน้ำบ้านไม้ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย และพบกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ